ผัดปูค่ะ ปูผัดผงกะหรี่ ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วตักใส่จานค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน ปูผัดผงกะหรี่ ใส่เครื่องแกงผงกะหรี่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ มันถึงจะได้ไม่ออกรสชาติหน่อยหนึ่ง อร่อยอร่อย นานๆกินทีหนึ่งนะคะ แต่ละเมนูนานๆกินทีหนึ่ง ไม่ได้กินบ่อย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ <laughs> เหมือนชีวิตคน <laughs> หมุนเวียนเปลี่ยนไป กับข้าวก็เหมือนกัน ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย นี่ไง